โอ้น้ำเยอะ เราสระไหม
เราเออเอาน้ำออก
เราเอาน้ำออก
จริงเหรอ
กี่โมง
มันได้ใช่ไหม
พักจาก
เพื่อปลาตัวหนึ่ง
นี่
ฮะ ได้เหรอกุ้งเอากุ้ง กุ้งฝอย
นี่กินได้ไหม
ได้ครับอร่อยด้วย
หนึ่งตัว
บางทีก็เป็นพระน้าพระอาอะไรเงี้ยครับ
ใช่
ตายไปแล้ว
แต่ว่าไม่รู้ ใครจะคิดว่าแบบจะได้เห็นภาพแบมแบมสาป่า
ต้องอธิบายคำว่าสา
สาป่าก็คือ เอ่อการเอาน้ำออกเพื่อที่จะให้ปลามันออกมา ให้เราเห็นตัวปลา
Thousand years later.
เฮ้ยนี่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 เห็นแต่หางเห็นแต่หางนั่นแหละ
โอ้
มือมือล้วงมือล้วงเลย ล้วงเลย
โอ้ โอ้ตัวใหญ่กว่าเดิมอีก
เป็นลม
โอ้ พี่มันคุ้มค่ากับที่สากไปมาก
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นจากทางช่องครับไปเลยครับ
เนี่ย
ไปเลยจ้ะ
ไปค่ะ
ไปเลยจ้ะ
ดูอันนี้ก่อนนะแล้วค่อยดูอันนี้
ใช่ดูดูเราก่อนนะจ๊ะแล้วค่อยไปนู้นจ้ะ